Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมเราจะไปพาดูเกมศึกด่วนนะครับผมก็เป็น2เซิร์ฟนะเซิร์ฟ ID 210 คือ ID หลักนะครับผมซึ่ง แชมป์ตลอดครับผมแบบว่า ยังไงแบบก็ได้แชมป์อ่ะเล่นยังไงก็ได้แชมป์ แชมป์บ่อยเกินครับผมแชมป์จนน่าเบื่อครับ เฮ้ยนี่เลยครับผมถึงไปเล่นเซิร์ฟ12ไงครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรท้าทายเลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะขนาดรวมเซิร์ฟแล้วนะก็ยังไม่มีใครมาเอา LUNGYUT ลงไปได้อะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจังเลยไปเดี๋ยวเราไปดูอันดับกันก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็แบบ ก็ไม่ได้โมนะแค่มาบอกแค่มาพูดให้ฟังนะอันดับตอนนี้ก็อยู่อันดับพลังรวมนะก็ที่1อะครับแบบ16 ล้านนะครับผมแบบเบาๆไปเบาๆครับผมก็ด่านก็อยู่ที่996เวล101ครับ ตัวละครสุดแกร่งนั่นเหรอนี่ด้วง7ดาวเองแค่7ดาวเองพลัง3 ล้าน 8แค่นี้ ไม่เยอะไม่เยอะครับผมกิวก็กิวอันดับ1อะครับก็พลังเยอะอะครับ เฮ้ยไม่ได้จะมาขิงไม่ได้จะมาโม้ไม่ได้จะมาคุยอะไรนะฮะ โอเคครับผมเข้าเรื่อง <laughs> บ้าบอมาเยอะแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเข้าสู่โหมดปกติก็แล้วกันเมื่อกี้โหมดแบบ คนบ้าเข้าสิงนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่ลานประลองนะครับผมไปที่ศึกดวลนะฮะศึกดวลเราก็ได้แชมป์ไปอย่างที่บอกเลยนะครับผมก็ รู้สึกว่าสัปดาห์นี้มันจะตึงนะตึงจัดๆเลยก็แบบมีแต่ โคตละเทพมา กองรวมกันอยู่ที่ปีศาจเลยนะครับผมถ้าเจ้า ซิโนดินใหม่คนหนึ่งก็น่าจะตึงมืออยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่รอบรองกันเลยนะครับผมไปครับผมเราไปเริ่มเกมที่รอบรองกันเลยนะครับผมอ่ะจังหวะนี้โกเคสึเปิดมาก่อนนะครับผมโกเคสึของ LUNGYUT Channel นะเปิดไปครับผมเท่าไหร่โอ้โห5 ล้าน 3ค่อนข้างเบาเลยนะครับเพราะว่ามันเปิดก่อนนะครับผมอ้าว4 ล้าน 9นะครับผมฝั่งตรงข้ามโกเคสึนะทีนี้จะเป็นด้วงของฝั่งตรงข้ามนะมางัดหน้าเข้าไปเท่าไหร่ครับผมงัดหน้าเข้าไป 750,000นะฮะโหมีบล็อกพลังงานด้วย จากคอของราชาทะเลลึกนะครับไปด้วงต่อยไปมาโบลอสต่อยไป เกมนี้ผมแก้เกมมาเพื่อที่จะเอาโบลอสมาอยู่ข้างหน้านะเพื่อที่จะหลบ หงลูกไฟบรรลัยกันของฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับหมัดโกเคสึ 2.5 ล้านนะครับผม3ตัวยัง2.5 ล้านครับหมัดโกเคสึฝั่งตรงข้ามมา3.5 ล้านโอ้โหแรงกว่า LUNGYUT อีกครับผม มาด้วงเขาต่อยมา โอ้โหมาครับผมหงบรรลัยกัน หงไฟบรรลัยกัน570,000นี่ด้วงงัดหน้าไปดอกด้วง LUNGYUT นะครับผม690,000นะครับผมทีนี้โบลอนครับผมลูกเตะราชัน บึงป่า2.9 ล้านไม่ตายครับผมแต่ โกเคสึ LUNGYUT ตายไปนะครับผมเอาละครับผมตึงแล้วครับผมตึงแล้วจังหวะนี้โอ้โหครับโบลอนตายครับผมแต่ว่ามันสะท้อนด้วงเขาตายด้วยนะครับผมทีนี้หมัดโกเคสึครับผมปึ๊บอัพปึ๊บอัพ โอเคไม่สะเทือนเลยนะด้วง7ดาวครับผมไม่สะเทือนเลยนะโอเคมาครับผมนี่แน่เรียบร้อยครับผมหงลูกไฟ บรรลัยกันครับผมโอ้โห โคตรแรงนะครับผมเรียบร้อยไปนะครับผมสำหรับ รอบรองนะฮะทีนี้เราไปที่รอบชิงชนะเลิศนะครับผมมารอบชิงชนะเลิศทุยรอบชิงชนะเลิศเจอกับมิสเตอร์ท็อปแมนนะครับผมหมัดโกเคสึ LUNGYUT เปิดก่อนเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โห5.9 ล้านครับผมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผมหมัดโกเคสึของมิสเตอร์ท็อปแมนเท่าไหร่ครับโอ้โห4.1 ล้านครับค่อนข้างปั้นทีมปีศาจได้เก่งทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับคนคนนี้นะครับผมมาครับผมมาครับจังหวะนี้โดนเผาไหม้ไปครับผมจากราชาใต้ดินนะครับผมมาหมัดฮุกอาชูราครับผมจังหวะนี้เป็นยังไงครับผมโอ้โห490,000ครับผมนี่แน่บทขยี้ไป1ดอกโดยโซนิกและตามด้วยนกฟินิกครับผมจิกหน้าไปที่ด้วงครับผมแล้วก็สะท้อนตายไปครับผม สะท้อนตายไปนะครับผมฝั่งของมิสเตอร์ท็อปแมนนะทีนี้ครับผมหมัดโกเคสึ1.6 ล้านครับ ค่อนข้างตึงนะค่อนข้างตึงนะรอบชิงนะมาโอ้โห2.5 ล้านครับผมสำหรับโกเคสึนะครับผมจังหวะนี้ไปที่หงลูกไฟบรรลัยกันปล่อยอันตรีเข้าไป ไม่ติดลูกไฟด้วยครับผม ค่อนข้างปั้นมาอย่างดีเลยนะครับผมสำหรับโกเคสึโอ้ครับตอนนี้โบรอสครับผมนอนแห้งแล้วครับผมทีนี้ครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันของฝั่งมิสเตอร์ท็อปแมนมาโอ้โหครับผมก็ไม่ติดด้วยครับผมไม่ติดลูกไฟนะครับผม มาดวงงัดเข้าไปครับ840,000ครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมหมัดโกเคสึครับผมจะปิดงานหรือเปล่าใน turn นี้มาโอ้โหไม่ปิดครับผมโอ้โห แค่1.6 ล้านจะเอาอะไรมาปิดนะครับโอ้ย damage แค่1.6 ล้านเองนะสำหรับโกเคสึ ตอนนี้ยังใส่เซ็ตสูตรอยู่นะครับผมสำหรับโกเคสึนี่แน่นี่แน่โดนโอ้โหค่อนข้างแรงนะผมเริ่มจะชอบแล้วเจ้านกฟีนิกซ์นะแต่ก่อนเนี่ยแบบก่อนจะเปิดให้จะเอาดีเป้าว่าจะเอาดีเฮ้ยเข้ามาในเกมก่อนครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันของมิสเตอร์ทอมแมนจังหวะนี้1.1 ล้านครับผม1.1 ล้านนะครับผมตามด้วยหมัดฮุกอาชูล่า เฮือตายเรียบร้อย มาครับผมหมัดโกเคสึเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ย damage ไม่ขึ้นครับดวงหนาจัดเลยครับผมฝั่งตรงข้ามมาครับผม มาโอ้โหครับ ผมไปส่องของแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เป็นเซตนะแต่ยัดเลือดมาแบบเยอะเยอะมากๆเลยครับผมมาก็มาดิต่อยได้ยันเช้าอะครับก็ต่อยได้ยันเช้าอะครับงัดหน้าเข้าไปครับผม800,000นะครับผมโอ้ยฟินิกตายเลยนะครับผมโดนสะท้อนครับทีนี้ผมหมัดโกเคซึ มาเริ่มลดแล้ว damage เริ่มแรงขึ้นแล้วครับผมแล้วก็ เลือดของเรื่องด้วงลดแต่ก็ฮิวขึ้นมาได้อีกโอ้โหครับนี่เราจะไปถึงกี่ turn ครับเนี่ยชกหน้าให้1ดอกโอ้โหโอ้โห ยังไงครับยังไงครับหมัดโกเคสึยังไงครับ1 ล้านครับผมเลือดเหลือกระจึงหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้ยังไงครับผมเราจะเอาลงใน turn ไหนครับเนี่ย โอ้โหแต่ด้วง7ดาวเรานี่ไม่สะเทือนเลยนะเลือดแทบไม่ลดเลยนะโดนต่อยนี่เลือดแทบไม่ลดมาศึกดวลเดือดระหว่างด้วงกับด้วงนะครับผมหรือว่า2 รุม 1เฮ้ยเขาจะเรียกเราว่าหมาหมูหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหไปครับผมไปต่อโอ้ยแรงจัดครับผม480,000นะฮะโอ้โหครับผมหมัดฮุกอาชุระของเรามาบ้างครับนี่แน่ต่อยนี่แน่นี่แน่ ยังไม่ตายครับโอ้โหที่ turn ที่8แล้วครับผม หมัดโกแค่สึจบปิดเกมไม่ปิดครับไม่ปิดนี่นะครับผมจะบอกเลยว่ามิสเตอร์ท็อปแมนเขาใส่ของที่ไม่เป็นเซตสูตรนี่แหละครับผมมันจะเสียเปรียบคือเลือดมันจะเด้งน้อยมากๆเลยนะครับผมมันจะไม่ได้เด้งนะดูเลือดของ LUNGYUT ครับปรื๊ดเนี่ยเกือบเต็มเลยนะครับผม นี่แหละครับผมสาเหตุที่ผมใส่เซตสูตรมานะครับผมก็ถ้าเกิดเป็นเซตสูตรเนี่ยเราเนี่ยจะชนะทุกอย่างเลยนะครับผมเลือดถึงเลือดจะแพ้ถึงเลือดจะแบบไม่เยอะแต่เราได้การฮิวเลือดนะครับผมเพราะว่ายังไงด้วงกับด้วงเนี่ยมันเหลือตัวสุดท้ายยังไงมันก็ต้องวัดกันที่เลือดครับไปครับผมจังหวะนี้ turn ที่10โอ้โห ไม่ยอมตายนะครับผมนี่เป็นคู่ต่อสู้คนแรกเลยนะที่อยู่กับ LUNGYUT ถึง turn ที่10นะครับ โอ้โห นับถือเก่งจริงๆครับผม สุดยอดมากครับผมอยู่ได้ถึง turn ที่10โดยใช้ด้วงมายืนงัดกันครับผมโอ้โหผมละเหนื่อยจริงๆครับผมกว่าจะจบเกมนะฮะก็เรียบร้อยกันไปนะก็ พอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม เรามาดูผลต่อสู้ตรงนี้หน่อยก็แล้วกันมีเกมป้องกัน1 นาทีที่แล้วขอเข้าไปชมหน่อยก็แล้วกันนะก็ตีผมทั้งวันนะครับ เขาตีลุงทั้งวันเลยอะครับมาครับผมแทงท็อปโอบลัดครับปุ๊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 บแรงเกินของ LUNGYUT นะฮะโอ้โห มาครับผมทีนี้นี่ครับผมแทงท็อปของเขาซัดเข้ามาครับผมโอ้โห ทีนี้ครับก็เป็นกาโร่ไล่ตีนะครับผมกาโร่ไล่ตีแล้วก็เป็นหมัด โกเคสึ9,400,000โอเมเจ้า แรงเกิน แรงมากนะครับผมโกเคสึใส่เซตนักดาบโอ้โหแบบแรงจัดๆเลยสำหรับโกเคสึนะครับผมไปครับผมปล่อยหมัดปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักนี่แน่6.8 ล้านนะครับผมสำหรับกาโร่ของเขาทีนี้มาดูหมัดโกเคสึของฝั่งตรงข้ามบ้างโอ้โหมาเท่าไหร่ครับโอ้โห5.4 ล้านนี่ฮะก็ด้วงยัดหน้าลงไป1ดอกนี่เนี่ยกาโร่ไล่สับนะครับผม LUNGYUT ไล่สับมานี่เนี่ยยิงเข้าไปที่เบ้าหน้าครับผมมาโอ้โหครับผมซอมบี้แมนตื่นขึ้นมาแล้วก็ยิงซอมบี้แมน LUNGYUT ครับผมนี่แน่โดนไล่เคาะด้วยกาโร่ครับนี่แน่ด้วง LUNGYUT ต่อยไปหงายหน้าไปเลยครับผมหงายหลังไปเลยครับผมแทงท็อปโอบรัดของ LUNGYUT ครับจังหวะนี้โอ้โห ไม่ตายครับผม มาครับผมไปต่อไปต่อครับด้วงยังอยู่เลยครับผมด้วง7ดาวตัวนี้ยังอยู่ครับโดนไถครับผมเป็นยังไงยังอยู่ครับผมยังอยู่ครับผมโหดเกินหมัดโกเคสึครับ3.3 ล้านเหลือ3ตัวก็3.3 ล้านนะครับผม <laughs> มันยืนอยู่3ตัวนะครับผมนี่แน่ damage 2.6 ล้านนะสำหรับกาโร่นะติดกระหน่ำไปด้วยนะครับผมทีนี้กาโร่ของฝั่งตรงข้ามมาครับผม ชุบ3.1 ล้านครับ มาครับผมมาดูกันต่อครับผมหมัดโกเฮสึครับของเขานะโอ้โห5.5 ล้านนะเพราะว่าตัว LUNGYUT เหลือเยอะมากๆเลยนะครับผมไปครับผมทีนี้นะครับผมจะเป็นสะบั้นแขนขั้นสุดยอดนะครับผมนี่แน่ของ4ดาวยัดเข้าไปหน้า1ดอกตายไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้นะครับผมเป็นสะบั้นแขนของฝั่งเขาบ้างนะฮะมายังไงยังไงยังไงล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้นี่ครับผมไล่ตีโดยกาโร่นี่แน่ด้วงไล่ตีไปอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหด้วงไม่ได้ไล่ตีนะครับผมจะเป็นการที่แบบว่าด้วงออก skill ธรรมดาไปครับผมแทงท็อปไถไป เลือดเหลือนิดเดียวแล้วนะครับสำหรับกาโร่ ปิดฉากหรือเปล่าครับหมัดโกเคสึโอไม่ตายไม่ตายอะไรครับเนี่ยไม่ตายได้ยังไงครับผมหมัดโกเคสึยุทธปิดฉาก เรียบร้อยครับผมเกมตั้งรับ ขั้นสุดยอดนะครับผมก็ ถือว่าป้องกันตำแหน่งอันดับหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะก็ดูดิดูเขามาตี LUNGYUT ครับผม โอ้โหคือแบบ โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดโอ้โหมาตีแบบนี้ มาตีแบบนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สุดยอดจริงๆเลยนะครับผมมาตีเยอะเกินเลยโอ้โหกี่ดาบครับพี่โอ้โห เยอะมากเลยนะครับผมก็ สุดยอดกันไปเลยนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับ ID เซิร์ฟนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเซิร์ฟ12นะครับผมซึ่งผมเนี่ยโดนแก้ทางมาแบบ คาดไม่ถึงเลยนะครับผมไม่คิดว่า16บัตรจอดเนี่ยเขาจะทำการแบบแก้ทาง LUNGYUT ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับผม เอาละครับผมทีนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ12นะฮะเดี๋ยว LUNGYUT จะพาไปดูศึกด่วนนะเป็นไฮไลท์แบบ กรุบกริบนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เราไม่ผ่านรอบ 8 ทีม เราไปไม่ถึงรอบรองนะครับเอาแบบขำๆปิ๊บก็พอแต่ผมมองแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมผ่าน 16 มาจอดไปได้เนี่ยผมก็ไปแพ้ก๊อตอยู่ดีนะครับผมเนี่ยจะพยายามทำทีมเซิร์ฟนี้นะครับผมให้ได้สูงที่สุดนะครับผม เป้าหมายต่อไปก็คือผมจะทำการ ตบก๊อตให้ได้นะครับผมแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแค่เป็นเป้าหมายที่เราต้องตั้งไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู แมตช์ที่เราเจอกับ 16 หมัดจอดนะครับผมก็ 16 หมัดจอดเนี่ยเขาโยกนะเหมือนเขาจะโยกคิงนะจากที่แรกเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาเอาลงมาข้างล่างนะ LUNGYUT ดักทางถูกนะเอาหวานลงมาข้างล่างนะครับผมแต่ว่า หวาน LUNGYUT เนี่ยมันแบบ มันไม่จัดเท่าไหร่นะมันก็เลยแบบจัดการคิงในดาบเดียวไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวไปดูนี่ครับจังหวะนี้นะครับผมจังหวะนี้ แค่1.2 ล้านเองครับโอ้ยคือแบบ
仕方のないことだ。
โอ้ผมตอนนี้ผมเนี่ยเอาหวานออกเลยนะผมย่อยหวานเลยครับผมย่อยหวานเลยตอนนี้แล้วผมก็ทำทีมใหม่ลื้อใหม่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนี่เราโดนสะบั้นแคนนะจากการวาง position ของเราเนี่ยเราเอากาโร่มาอยู่ตรงกลางครับแล้วเราก็มาโดนดอกซอมบี้แมนครับ คือผมแพ้ซอมบี้แมนเลยนะเกมนี้ครับผมแล้วก็ของของผมเนี่ยไม่ได้ใส่ความเร็วให้ซอมบี้แมนนะมันฟื้นช้าครับผมมันก็เลยทำให้เกมเราเนี่ยเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเลยคือแบบเราไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับผมคือแบบว่า เราประมาทครับผมบอกเลยว่าเราประมาทดูนะครับผมดูจังหวะนี้นะแฟดเราเปิดไปนะแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรลินลินได้เลยลินลินลุกขึ้นมาครับโอ้ my god สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับลินลินตัวนี้ กาโลมาเท่าไหร่2 ล้านครับคือแบบ คือการยืนแบบนี้ยังไง LUNGYUT นี่ก็ชนะนะผม LUNGYUT บอกเลยแต่ว่าเนี่ยครับผมซอมบี้แมนฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็มาจัดการกาโล่นะถ้าเกิดกาโล่ LUNGYUT เนี่ยอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่างสลับกันกับแฟลชประกายแสงนะฮะรับรองเกมนี้ยังไง LUNGYUT ก็ชนะนะคือแบบผิดพลาดไปหมดทุกอย่างเลยนะครับผมก็ถือว่ามันเป็น อย่าบอกว่าแก้ตัวเลยก็มันเป็นความผิดพลาดนะครับเนี่ยครับผมคือแบบ แล้วก็ซอมบี้แมน LUNGYUT ใส่เซตสูตรอยู่นะครับคือแบบไม่ได้ใส่เซตป่าเถื่อนครับก็เลยแบบแพ้ไปแบบแพ้แบบราบคาบแพ้แบบซิโรราบแพ้แบบยอมรับความพ่ายแพ้เลยนะครับนี่ไงกาโลมาครับผมก็ไม่ตายนะแฟดค่อนข้างอึดเลยนะตอนนี้แฟดขึ้น5ดาวเรียบร้อยเลยนะครับผมก็ดูซอมบี้แมนครับคือผมให้ MVP นี่คือซอมบี้แมนเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผม สุดยอดเลยนะครับผมก็โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าการแก้เกมของน้อง16มาจอดนี้ถือว่า สุดยอดเลยนะครับผมคือผมมองจากเกมที่แล้วแล้วว่า คิงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะเหมือนเขาแบบ จะโยกหลบแต่จริงๆโยกหลบก็หวานผมก็ตีไม่เข้าอยู่ดีอะครับคือแบบคิงมันแบบ4ดาวม่วง5ดาวเหลืองอะครับผม ผมเลยตัดสินใจเอาหน้ากากหวานออกจากทีมแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะในทีมฮีโร่นะผมทำการใส่มุเมงไรเดอร์ไปแทนนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับศึกดวลนะครับผมทั้ง2เซิร์ฟนะจริงๆมีอีก1เซิร์ฟที่เล่นอยู่นะครับผมเซิร์ฟ150นะเดี๋ยวไว้ปั้นแบบแจ่มๆดีๆเก่งๆยืนหนึ่งได้ก่อนเดี๋ยวจะเอามาลงให้ได้ดูกันด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่นะครับผมก็ยังไงวันนี้LUNGYUTก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย